จะอยากมีลูกเป็นของตัวเองปะหมายถึง ลูกแบบเบบี หรือว่าอะไร หรือว่าสัตว์เลี้ยงหรือว่า ลูกแบบ อ๋อลูกเบบีอ๋อแบบพี่จีเหรอโอ้ยพี่จีดื้อ คือด้วยความที่เราเป็นคนรักเด็กกันเนาะมันก็แบบ มันก็คงแบบอยากมีแหละเนาะเพราะว่าแบบอุ้ยทุกคนคือพี่จีตอนเนี้ย คิดถึงอะแบบ คือน้องโทรมาแบบว่า เนี่ยเขาว่า พี่จีอะด้วยความพี่จีอะเนาะเขาจะแบบมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งแต่เดี๋ยวนี้แบบนางผอมลงอะ ด้วยความที่แบบว่าตัวสูงขึ้นแล้วนะ น่าจะตัวแบบเท่านี้แหละ หลังจากที่มาไลฟ์วันนั้นนะยังแบบตุ๊บตับอยู่นะก็คือล่าสุดเนี่ยพี่จีอ้วนกว่าพี่จีแล้วแล้วต้นหนูเขาก็โทรมาบอกว่าแบบ พี่จีเข้าแล้วนะอนุบาลหนึ่ง ก็แบบ หัวอกคนเป็นแม่ลูกเข้าอนุบาลหนึ่งแล้วทุกคนเข้าใจปะ ตอนพี่จีมีเพื่อนหรือยัง มีแล้วพี่จีมีเพื่อนแล้ว มีคนหนึ่ง นี่ก็เลยว่าใครมาคบกับเธอใครมาคบกับเธอ มีแล้วเรียนออนไลน์ ตั้งใจเรียนโตไวจริงเอ้ยเดี๋ยวนี้เขามีความแบบโอปป้า แต่อาม่าชอบพาไปตัดผมทรงเนี่ย ฮัลโหล พี่จิคือแบบ ตอนผมยาวคือเกาหลีมากแล้วแบบมากก็คือนะแบบรำคาญ เนี่ยถ้าจะกลับบ้านจะโดนแน่เลยวะ <laughs> จะโดนเนี่ยครึ่งนี้แน่เลย อาม่าคงแบบรำคาญแบบมันทิ่มตาคงพาไปตัดพักก่อน พาไปตัดมา ครั้งแรกที่นางโดนตัดคือนางร้องไห้ นางบอก เจจี้พี่จีแบบพี่จีรับไม่ได้ พี่จีรับไม่ได้มันเตออะไรอย่างเงี้ยยังไม่เข้าอนุบาลเลยอะงง พี่จีรับไม่ได้ อาม่าพาไปตัดนี่ก็เลยว่า เธอไปคุยกับอาม่าเอง นะบอกว่าถ้าเธอไม่ชอบเธอก็ไปบอกเขา อาม่าไม่ยอม มาไม่พาไปตัดที่ร้านอาม่าตัดเองตัดเองค่ะ คือตัดเองค่ะคือขันที่บ้านคือวางค่ะแล้วก็ไปเลยค่ะร้องไห้ไม่ทันค่ะคืออาม่าตัดเสร็จแล้วจบโอ้โห พี่จีสูงกว่าพี่จีก็คือไปพักเนาะ เดี๋ยวเอามาเดี๋ยวลงให้ดูล่าสุด โอปป้าสลังเฮคิวเกาหลีมาก